สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ อันนี้ข้าวลาบ ลาบเป็ดบ่เลิก ลาบอย่างนี้แหละ แม่หมอนซื้อมา ลืมกระถามเขาเจ้า นี่ก็ไข่พะโล้ นี่ก็หม่ำงัวเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำแม่หมอน มื้อนี้มาเฮือน ไปตลาดตอนเช้าแล้วก็มากินข้าวอยู่เฮือนเนาะ สายๆ ก็สิออกไปเฮือนนางอ้นอีก สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน กินผู้เดียว บ่มีไผกินนำ นางหล้าก็ไปเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ไปเกี่ยวข้าวนอนอยู่พุ้นบ่ได้มาเลย นอนนำบ่อนเขาหำอยู่พุ้นละ ตาเบิ้นก็ไปซื้อน้ำมันสิมาใส่รถ สิแปลงรถเพิ่น เปลี่ยนกระบิว กระบิวรถเพ แม่ไปซื้อมาให้มื้อเช้า ซื้อกระบิวรถมาให้เพิ่น มากินนำกัน FC ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ ลูกๆ หลานๆ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจ FC มน FC เพชร แล้วก็ FC กานา ตาโอนเนาะ มากินนำกัน FC ลุงนภา น้องน้ำคิง มาหน้าน้อย <laughs> มา มา หม่ำงัว แซ่บ เมื่อคืนก็นอนเฮือนนางอ้น บ่ได้มา ตื่นมื้อเช้ามาพี้ ต้มไข่ ไข่แตกเลยพี่น้อง แม่หมอนต้มไข่จ่างหั่ง ไข่ห่างหั่ง เสียงไข่แตก ซื้อสำเร็จรูปอย่างละ 20 บาท 20 20 20 10,000 กีบ อย่างละ 10,000 10,000 ก็คือ 20 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ได้เงินเต็ม เงินก็ขึ้นๆ ลงๆ บางเทื่อก็ 400,000 ปลายต่อพัน บางเทื่อก็ 500,000 มันขึ้นๆ ลงๆ มันบ่เสมอ กินข้าว
โอ้ น้ำมันขาดปั๊ม คนเต็มอ่างเลย ปั๊มเดียวเลย เต็มเบิดที่
น้ำมันขาดปั๊มเดี๋ยวนี้ค่ะ รอคิวกัน ไปปั๊มใดจะใส่ปั๊มใหญ่คุณบ่
ปั๊มเลยนะ
ปั๊มใหญ่ก็ขาดได้บางเทื่อ
ยังเหลือหัวจ่ายอย่างเดียวนะ มันก็ปิดเบิด 48 8,000 กีบ
อะไร 48 เขาอะไรของคุณ
ที่ลึกอะไรน้ำมันจะขาดเนาะ รอแต่หัวจ่ายอย่างเดียวนะ
ปั๊มได้ ปั๊มตาทรายบ่
ปั๊ม
ปั๊มรัฐบ่
เออ มันตะกี้มันเต็ม คนจ่ายไปเบิ่งเลย บ่มีรถ
บ่มีได้ มันจังเต็มอยู่หั่น
เออ
คันน้ำมันมีหั่นปั๊มคนบ่หลายดอก แสดงว่าคันปั๊มได้คนหลาย แสดงว่าปั๊มอื่นบ่มี
ว้าย ก็สิบ่เข้าบ่แว่เข้า คนเต็มเบิดที่นอนยอดทาง
สมพอจังเฮิง
ลึกอีโอไว้กระจุงเข้าไปใส่ถ่าย ลูกเขาไปถ่ายแล้วก็ถ่าย เขาเซอร์ใส่รถใหญ่เขาอีก
ข่อยกายมาปั๊มดอกคูณก็ยังเห็นเขาขายอยู่ ข่อยเขาบ่ได้เข้าใส่ ข่อยกายมาตลาดเลยมื้อเช้า
เรียกเต็ม
คิดว่าขาไปเฮือนนางอ้นจังสิใส่ เต็มถังบ่
ยังไม่นึง เดี๋ยว อ๋อ น้ำมันเก่ามันก็หลายเติบ มันลงขีดแดงอยู่ แต่ว่าบ่ขายบนทางนี่มันหลายนะ ถังอันนี้ฮะ มันเป็นคือรถจีนนี่เด้อ
ถังใหญ่
เออ ถังมันใหญ่ ถังมันใหญ่กว่าถังรถอันนี้ได้ ถังอันนี้ฮะ ถังรถอันนี้มัน 3 ลิตร แล้วเต็มหนึ่งตัว 5 ลิตรพู้นแหละ ถังอันนี้ฮะ
พอน้องอ้นใส่มาว่าเนี่ย 65,000 เต็มถัง ฟ้าจำได้รถใหญ่
ถังมันใหญ่
เต็มถังมา เต็มถัง เต็มถัง 65,000 65,000 ก็มีแต่ 3 ลิตรนะ <laughs> ลิตรหนึ่ง 20 ปลายพันเลย น้ำมันน่ะ ราคาได้เหรอ
นี่พอบักลาย
แพงก็แพงเถอะ
มันตกขีดแดงมันหลายแล้ว มันสียาตกขีดแดงแล้ว ไปกลับสวรรค์ยังบ่เบิด มันตกขีดแดง ว้า
ปลาบิวนี่มันถืกหมดทุกคันตี้รถจักรน่ะ
ถืกแล้ว
เออ ของบ่ดีแล120,000ของดีแล150,000เพิ่นว่า
แพงนี่เนาะ
เอาแค่ของดีแล้วว่าบ่อยากได้แล้วของบ่ดีว่ะ
นี่ก็สิให้เจ้าไปซื้อหาซื้อห้างเวียดให้มันก็บ่แพงดอกมันก็ อยากมาเดี๋ยวไปหาแปลงอีกค่ะ ซื้อมากเลย บ่ซื้อบ่วะ
ซื้ออันใหม่แล้ว
เอาใหม่ดีกว่า
ซื้อหยังของเก่าเขา
มาไปหาแปลงคือเก่า
เอาอันใหม่มาซบใส่โลดเอาออกโลด
เป็นได้
ไปไส
มาตาย
ยังกะแพงยังกะแพงของขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย ค่าครองชีพแพงค่าแรงต่ำ ค่าแรงประจำเก่า บ่ให้ทางลาวไปทำงานประเทศไทยเห็นได้ผู้ใดก็ลังไปไทยลังไปไทย เฮ็ดบัตรท่องเที่ยวพาสปอร์ตไปนั่น บ่ได้ง่ายเป็น2 เดือน3 เดือนก็ พอแห้งเพื่อสิได้ ท่านผู้ใดจะได้ไวก็คือเงินอัดเขาอัดเขา มีเงินอัดให้เพิ่นน่ะก็เพิ่นเซ็นให้ไวอยู่ เป็นนั่นนั่น คนคู่มือนี่เฮ็ดน้ำหยังกินน้ำอันนั้นเฮ็ดน้ำเจียกินน้ำเจียเฮ็ดน้ำซอกินน้ำซอ บุติแหละ เงินน้อย ตลอดเป็นยอดดี สมัยนี้สมัยใส่เงินทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเงิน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  เงินทั้งนั้น บ่มีเงินอยู่บ่ได้เนาะ เฮ็ดหยังก็เพื่อเงินคือเพิ่นว่าแหละ อันบุคคลที่ว่าเห็นแก่เงิน เมื่อเห็นแก่เงิน ผิดอันนี้ บุคคลนั้นเว้านะผิด ทุกคนอยู่นำเงินหมดทุกอย่าง บ่ว่าการงานหยัง ต้องแลกเพื่อเงินเนาะ เอาเหื่อแฮงแลกเปลี่ยนเอาเงิน จั่งได้ นอกจากเพิ่นอีตนสงสาร เห็นเฮาลำบาก ผู้เพิ่นมี เพิ่นก็อยากทำบุญ ซอยเหลือ นั่นก็เป็นบุญอันมหาศาลยิ่งใหญ่ที่เพิ่นให้เนาะ นี่ค่ะ เห็นคลิปลูกว่ามีเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีซอยทางครอบครัวสาวลาวอีสานมนเนาะ อันนี้ก็ผู้เป็นแม่นี่ก็ขอขอบมกขอบใจคือกันเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ให้ไปแล้วก็เป็นของทานแก้วทานทิพย์ เพิ่นว่า ให้มื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อ บุญค้ำบุญชูอยู่ดีมีแฮง ผู้เพิ่นให้เนาะ สงสาร เพิ่นสงสารนี่ก็ผู้เป็นแม่ก็อวยพรให้คือกันเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ทุกสิ่งทุกอย่าง อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ที่ว่าฮักลูกฮักหลานเนาะ สิ่งทุกอย่าง ให้ด้วยความปรารถนา ความฮักใคร่ ความเอ็นดูสงสาร ถ้าให้เนาะ คือเพิ่นว่าแหละ ก็เป็นอันบุญมหาศาล ได้กัน บุญกะรับ หลายๆ กะรับเลยแหละ คนที่บริจาค สิ่งที่บุคคลที่ด้อยกว่าเฮาเนาะ คือเพิ่นว่าทานบุญเก้าวัด 10 วัดก็บ่ท่อทานคนที่ด้อยกว่าเฮา ได้บุญกว่า แล้วก็คนที่ทานแบบว่า โอ้ย กูทานหลาย กูอาจจะได้บุญหลาย หวังแบบนั้นนะ ถ้าแนวคิดหวังแบบนั้นบ่ได้บุญเลยเด้อพี่น้อง บ่ซ้ำผู้นบตีกลองปึ้งอยู่วัด ผู้บ่มีหยังนบสาธุ คนนั้นสิได้บุญมหาศาล อันนี้แม่หมอนที่เคยเฮียนมานะ ธรรมะธัมโมเคยเฮียนมาไปหลายๆ หม่องหลายๆ แห่งเนาะ นักปราชญ์อาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นมอนเห็น เพิ่นว่าแบบนั้นเนาะ ทานคนเนี่ยก็ให้ตัวเองนะมีกิน มีอยู่ อิ่ม เฮาทานได้ ถ้าเฮาบ่อิ่ม สมมุติกล้วยหน่วยหนึ่ง ลูกให้อยากกิน มีหน่วยเดียวลูกให้อยากกิน แม่เพิ่นสิเอาไปทานเนาะ ลูกบ่ได้กิน อันนั้นก็คือได้บาปเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องให้ลูกเฮากินก่อน เฮาจั่งทานนะ ถือว่าได้บุญ เว้าตามนักปราชญ์อาจารย์เพิ่นว่า แม่หมอนก็หลายปีแล้วเนาะ ที่เกิดมาก็ 60 ปีเต็มๆ อีกเดือนหน้านี่ก็พอดี 60 เต็มๆ วันที่ 1 ธันวาแม่หมอนเกิดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถึงวันเกิดแม่หมอนแล้ว 05 แม่หมอนเกิด 05 ลูกนะ คันมาโฮมกันนี่หมดทุกคนนะ หกคนนะมาโฮมกันนะ ส่ำบ่แม่นลูก <laughs> ส่ำคนแขก ส่ำบ้านอื่นมาเยี่ยมมายาม ท่วมแม่หมด แม่หมอนสร้างครอบครัวอายุ 19 ปี พ่อเพิ่น 27 ปี พ่อเพิ่นลื่นแม่หมอน 8 ปี สร้าง 1980 สร้างครอบครัว 80 81 บ่ได้ลูก มามีลูก 82 83 83 แล้วก็ 85 86 88 89 90 เรียนเลย ในลูกที่ ท้ายปีหัวปี เอื้อยเป็นนาง กะน้องออกมาไปสั่นนะ กินนมนำกัน เลี้ยงลูกตะกี้เลี้ยงลูกบ่ใช้เงินปานใดเนาะ ผักหญ้าซีซ้อมก็ขอกันได้ตะกี้ เมื่อนี้บ่มี ซื้ออย่างเดียว ไปยืมแค่ยืมนี่ก็ยังบ่กล้าแล้ว ยืมจกยืมเสียมยืมส้วมยังบ่กล้ายืมดอกคุมื้อนี้ ตะกี้ยืมกัน ขอกัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้จ้างบ่ได้วาน บ่ได้จ้างมีแต่วาน ละวานเกี่ยวข้าว ละวานตีข้าวมาเติมเติมตีข้าว ละวานขนข้าวหาบกระบุงเมินไปใส่เล้าอยู่บ้าน เป็นสายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ย ม่วนตะกี้ ม่วนได้ตะกี้ม่วนได้ สมัยตะกี้ม่วน บ่คือคู่มื้อนี่ คู่มื้อนี่ต่างคนต่างอยู่ เฮือนไผเฮือนมัน มีเงินจ้างดำจ้างเกี่ยวจ้างไถ คู่มื้อนี่เฮ็ดนา อันนี้ก็น้ำผักหนอก น้ำใบบัวบก แม่หมอนซื้อ มักกิน มักกินน้ำใบบัวบก เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ บาย